สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมิตซู GM130 นะครับสีแรง 4.2 แรงเพลาทดนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มเคียวนิ้วนะครับ3สูบนะครับทางน้ำเข้านิ้วนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับญี่ปุ่นลืมใช้นะครับ เครื่องยังเร่งไม่เยอะนะครับ ผมเร่งนิดเดียวนะครับแรงแล้วนะครับ ตัวนี้น้ำมันคาถังมาติดได้เลยนะครับ ภาพใหม่มากนะครับโปโลรุ่นใหม่แล้วนะครับ มิตซู GB นะครับ130นะครับสีแรง 4.2 แรงเพลาทดนะครับ รูพ่นนี่มันรู2 มิลนะพี่รูมันใหญ่นะครับ รูพ่นไอ้ด้ามพ่นนี่ไม่เกี่ยวนะพี่ ความแรงครับ ตัวนี้สวยมากนะครับญี่ปุ่นเริ่มใช้นะครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ ใครสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ทีมกลางมาสอบถามได้ครับพี่ มีมาตัวเดียวครับสวย แรงแน่นอนพี่ เดินทุกจุดครับไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มิตซู GM130 4แรง 4.2 แรงพอทดนะครับปั๊มก็เป็นปั๊มเกลียวนิ้วนะครับรหัส360นะครับ